นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการตรวจสอบระบบจุดระเบิดแบบ DC CDI นะครับ รถในแบบก็คือรถ KAWASAKI CHEER นะครับ รถคันนี้นะครับทางอดีตลูกศิษย์เขาได้บริจาคให้ผมมานะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ยกต่อให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง นะลูกศิษย์คนเนี้ยเขาก็ได้ทำการผ่าเครื่องแล้วโอเวอร์ฮอนเครื่อง ตอนเนี้ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยระบบกำลังอัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเครื่องยนต์เรียบร้อยเสร็จนะครับเราก็มาทำการตรวจสอบระบบไฟต่อ ปรากฏว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับสตาร์ทแล้วไม่มีไฟออกหัวเทียน นะฮะเมื่อไม่มีไฟออกหัวเทียนนะครับเราก็ได้ทำการลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ เปลี่ยนแล้วไฟก็ยังไม่ออกปัญหาไม่ได้อยู่ที่หัวเทียน สงสัยว่าปลั๊กหัวเทียนเสียนะครับเราก็ถอดปลั๊กหัวเทียนออกเพื่อพิสูจน์ สตาร์ทก็ไม่มีไฟออกหัวเทียน นะครับปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ปลั๊ก นะครับ เมื่อลองพิสูจน์ในเบื้องต้นแล้วนะครับปรากฏว่า ไฟก็ยังไม่ออกก็แสดงว่าในรถคันนี้ระบบจุดระเบิดเนี่ยมีปัญหา นะครับ ในรถคันนี้นะครับใช้ระบบจุดระเบิดแบบ DC CDI ระบบจุดระเบิดแบบ DC CDI ก็คือจะต้องมีไฟจากแบตเตอรี่ จ่ายไฟผ่านฟิวส์ ไฟจากฟิวส์เนี่ย จะไปรออยู่ที่สวิตช์กุญแจ แล้วเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจจะมีไฟวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจ แล้วจ่ายไฟ DC 12 โวลต์เนี่ยไปที่กล่อง CDI นะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในรถคันนี้เนี่ยนะครับพอเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บ ฟิวส์จะขาด นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตรงสวิตช์กุญแจนิดนึงก่อนนะครับถ้าสวิตช์กุญแจรถของท่านดี เมื่อเราเปิดไปที่ on เนี่ยนะครับ เราจะต้องดึงตัวลูกกุญแจเนี่ยออกไม่ได้ นะครับต้องดึงลูกกุญแจออกไม่ได้แต่คันนี้เปิดไป on แล้วมันดึงตัวลูกออกได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาซ่อมรถกับผมเนี่ยแล้วสวิตช์กุญแจเป็นแบบเนี้ย ผมจะต้องแนะนำให้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจ เพราะว่าเนี่ยคือหนึ่งปัญหาแล้วนะครับแต่ในรถคันนี้ปัญหายังไม่ใช่สวิตช์นะ นี่นะ off on ต้องดึงไม่ออกแต่คันนี้มันดึงออกได้ นะครับ พี่ปุ้ยเสียบฟิวส์เข้านะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบฟิวส์เข้านะครับอันนี้จะเป็นฟิวส์รุ่นเก่าเป็นฟิวส์หลอดแก้ว เสียบฟิวส์เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวท่านดูนะครับเดี๋ยวพอผมเปิดสวิตช์กุญแจ นะฮะ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เห็นไหม ฟิวส์ขาดทันทีเลยครับ ฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอฟิวส์ขาดปั๊บมันก็จะไม่มีไฟเนี่ยจ่ายไปเลี้ยงกล่อง CDI นะครับ ผมก็ลองพิสูจน์ต่อไปนะครับลองเอาไขควงเอาลวดเนี่ยมาพันแทนเลยไม่ใช้ฟิวส์ ปรากฏว่าตรงสองขั้วตรงเนี้ยร้อนมากเลยนะครับแล้วไฟก็ยังไม่ออกหัวเทียนอีกด้วย นะฮะ ก็เลยสงสัยว่ากล่อง CDI คันเนี้ย มันมีปัญหา นะครับ สงสัยว่ากล่องเนี่ยมันมีปัญหา ทีนี้ก่อนที่จะสงสัยว่ากล่องมันมีปัญหาเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปทำการตรวจสอบเบื้องต้นตามหลักการก่อน ตรวจสอบอย่างไรในรถที่เป็น DC เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจ จะต้องมีไฟเนี่ยไปเลี้ยงกล่อง พี่ปุ้ยมาถือครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมือตากล้อง นะครับเดี๋ยวผมขอปลดปลั๊กกล่องอันนี้ออกนะครับนี่กล่องเดิมนะครับผมปลดออก นะครับแล้วผมจะเอาฟิวส์ตัวใหม่ใส่แทน นี่นะฟิวส์ที่ทำให้ท่านดูนะยอมเสียฟิวส์เลยนะครับผมเอาฟิวส์ออกนะครับมีฟิวส์ตัวใหม่ นะส่วนปลั๊กมันเดี๋ยวผมปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จงานแล้วค่อยมาใส่ ในรถที่เป็น DC เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจจะต้องมีไฟ DC 12 โวลต์เนี่ยจ่ายไฟมาเลี้ยงกล่อง CDI นะครับ พี่ปุ้ยวางปลั๊กนั้นไปเลย นะ <coughs> ครับ ผมปรับมิเตอร์ตัวเนี้ยไปที่ DC 50 นะครับสายวัดสีแดง ผมจะแตะไปที่สายสีน้ำตาล นี่นะครับสายสีน้ำตาลจะเป็นไฟ DC มาเลี้ยงกล่อง ส่วนสายวัดสีดำผมแตะลงกาวถ้ามีไฟมาเลี้ยงกล่องเข็มมิเตอร์จะขึ้น เปิดสวิตช์แจ เห็นไหมครับพอเปิดสวิตช์แจจะมีไฟ DC 12 โวลต์มาเลี้ยงกล่อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ไฟมาเลี้ยงกล่องสมบูรณ์นะฮะถูกต้อง นะครับ <coughs> ในรถคันนี้ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องจะทำงานได้ จะต้องมีสายต่อลง ground นะ ground ของรถคาวาซากิคือสายสีดำคาดเหลือง ผมก็จะปรับมิเตอร์ไปที่ buzzer หรือ buzzer นะครับแล้วผมก็ test มิเตอร์ก่อนนะครับ เอาปลายสายสองเส้นแตะกัน ถ้ามิเตอร์ดังสายจะไม่ขาด เสร็จแล้วผมก็มาเช็คสายกาวกล่องนะครับดำคาดเหลือง นะกาวกล่องไม่ขาด นะครับมิเตอร์ร้องนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้4เส้น นะครับ ผมได้ทำการเช็คไปแล้ว2เส้น มีไฟมาเลี้ยงกล่องสายกล่องต่อลงกาวนะครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเนี่ย จะทำงานและปล่อยไฟเนี่ยออกไปที่คอยได้ จะต้องมีสัญญาณกระตุ้นจากตัว pulser coil นะครับผมก็จะพาไปเช็ค pulser coil พี่ปุ้ยต้องเดินอ้อมไปข้างหน้า Pulser coil รถคันนี้นะครับสายที่ออกจาก pulser เนี่ยคือสายสีฟ้าคาดเหลืองนะครับจะเหมือนรถ Honda แต่ว่าจะมีสายออกจาก pulser มาแค่เส้นเดียว การตรวจสอบ pulser coil ของผมเนี่ยผมจะทำอยู่2วิธีคือ1วัดค่าความต้านทาน กับ2วัดไฟ AC ที่ผลิตออกมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ วัดค่าความต้านทาน ผมจะปรับมิเตอร์ไปที่ คูณ10มิเตอร์ครับมิเตอร์ นะผมจะปรับมิเตอร์ไปที่ R คูณ10ในการตรวจสอบจริงๆคือคุณต้องรู้ค่ามาตรฐานว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่ เมื่อรู้เสร็จปรับมิเตอร์ไปที่คูณ10คุณต้องทำการ zero นะ zero เข็มมิเตอร์จะขึ้นไปที่ศูนย์ทางขวา นะแต่เนี้ยทำให้ดูคร่าวๆนะครับ พอ zero เสร็จปั๊บ ทำการวัด สายมิเตอร์1เส้นแตะไปที่สายสีฟ้าคาดเหลือง และสายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งแตะลงกาวแล้วดูที่เข็มมิเตอร์ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับอยู่ประมาณสัก18 18คูณ10อ่านได้180โอห์ม นะนี่คือการวัดค่าความต้านทาน แต่ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าไอ้รุ่นนี้ค่าความต้านทานมาตรฐานมันคือเท่าไหร่ ผมจะใช้วิธีนี้ ปรับมิเตอร์ไปที่คูณ10คูณ10แล้วใช้ปลายสายมิเตอร์ แตะไปที่สายสีฟ้าคาดเหลือง นะครับฟ้าคาดเหลืองพี่ปุ้ยไม่ไปที่ฟ้าคาดเหลืองแล้วครับเนี่ยฟ้าคาดเหลือง แล้วปลายสายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งผมจะแตะลง ground หลังจากนั้นนะครับให้ไปสตาร์ทเครื่องยนต์ ดูนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์สตาร์ท เห็นไหมท่านจะเห็นว่าเข็มมิเตอร์มันกระดิกหน่อยนึงอีกทีนึง พอครับมาเป็นตากล้องต่อ ตอนนี้ผมได้เช็คแล้วนะครับตัว pulser coil เนี่ยก็ไม่เสีย หลังจากนั้นจะเช็คต่อไปว่าสายจากปลั๊กตรงเนี้ยที่เชื่อมต่อกับ pulser coil เนี่ยไปที่กล่อง CDI เนี่ยเสียหรือเปล่า ผมก็จะปรับมิเตอร์ไปที่ buzzer หรือ buzzer test เครื่อง นะครับดัง ผมก็จะเช็คว่าสาย pulser เนี่ยขาดไหม นะฟ้าคาดเหลือง นะครับ ฟ้าคาดเหลือง มิเตอร์ดังนะครับ สาย pulser ไม่ขาด ชี้มาที่ผมครับ มีไฟไปเลี้ยงกล่องแล้วนะครับสายสีน้ำตาล กล่องต่อลงกาวได้แล้วสายสีดำคาดเหลือง มีสัญญาณกระตุ้นจาก pulser ไปแล้วนะครับฟ้าคาดเหลืองจ่ายไปที่กล่อง กล่องจะต้องจ่ายไฟออกจากกล่องไปที่คอย ในรถคันนี้ สายที่จ่ายไฟออกจากกล่องมาคอยเนี่ยคือสายสีดำ นะแล้วคาวาตัวเนี้ยใช้คอยแบบมีสองขั้ว อันนี้เป็นไฟเข้าอันนี้เป็นกาวสายสีดำ ผมก็จะเช็คว่า สายจากกล่องมาที่คอยเนี่ยขาดไหม นะครับ มิเตอร์ก็ยังอยู่ที่ buzzer เหมือนเดิมนะครับผมก็เช็ค สีดำเส้นนี้ นะฮะไม่ขาดนะครับ สายจากกล่องมาคอยไม่ขาด แต่ทำไมไฟเนี่ยไม่จ่ายออกไปที่หัวเทียน ทำไมฟิวส์ขาด นะครับ ผมก็สงสัยว่า กล่องติดรถเนี่ยมันมีปัญหา นะครับผมเช็คราคากล่องนี้มาแล้วนะครับราคา1,000 กว่าบาท ผมจะไม่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนโดยที่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่ามันเสียจริงหรือเปล่า ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับ โดยการนำเอากล่อง CDI ของรถ Honda Nova Sonic นะครับที่เป็น Sonic ตัวเก่า เอามาทดสอบว่า กล่องอันเดิมติดรถเนี่ยมันเสียจริงไหม ฟิวส์มันขาดไหมไฟมันออกหัวเทียนไหม นะครับ ผมก็ได้กล่อง CDI มาอย่างนี้นะครับนี่คือกล่อง Sonic นะครับกล่อง Sonic ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองเข้าไปอย่างนี้นะครับปลั๊กบนซ้ายนี่คือสัญญาณ pulser ปลั๊กบนขวาเนี่ยคือส่งไฟไปที่คอย ปลั๊กล่างซ้ายเส้นนี้คือไฟมาเลี้ยงกล่อง แล้วปลั๊กล่างขวาเนี่ยคือสาย ground ผมจะทำการเสียบกล่องโซนิกเข้ากับปลั๊กไฟของเชียร์ นะครับพี่ปูอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องตามมาเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กนี้คืน นะครับ เรียบร้อยนะครับผมจะทำการเสียบนะครับ บนซ้าย pulser นี้คือฟ้าคาดเหลือง บนขวานะครับคือคอยคือดำ ล่างซ้ายคือไฟเลี้ยงสีน้ำตาล แล้วล่างขวาคือกราวสีดำคาดเหลือง ตอนนี้ผมทำการเสียบปลั๊ก กล่องโซนิกเข้ากับปลั๊กของเชียร์ของเดิมนะครับ ไปดูครับพี่ปุ้ยต้องเดินอ้อมนะ เสียเวลาท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ผมทำการเปิดสวิตช์กุญแจนี่ฟิวก่อน นะ
ฟิวส์ไม่ขาด
ครับผมจะทำการเปิดสวิตช์กุญแจท่านดูนะครับว่าฟิวขาดไหม เห็นไหมครับฟิวไม่ขาดนะครับฟิวยังอยู่เป็นปกติสุขอยู่ ทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทเครื่อง พี่ปุ้ยอย่าไปสตาร์ท ท่านดูนะครับ เห็นไฟโดดออกไหมครับ เห็นไหมฮะ ออกแรงและต่อเนื่องด้วยครับ อีกทีนึง นะครับอันนี้มันบางเห็นไหมฮะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง เห็นไหมครับโอเค
โอ้โหโดด โดดขนาดนี้
เพราะฉะนั้นในรถคันนี้หลังจากผมพิสูจน์มาทีละขั้นตอนแล้ว รู้แล้วว่าเป็นระบบจุดระเบิดแบบ DC CDI มีไฟไหลจากไหนไปไหนอย่างไรตรวจสอบมาปุ๊บผมสงสัยว่ากล่องติดรถเนี่ยมันมีปัญหากล่องมันช็อตมันพังอยู่ข้างในอันนี้ผมเช็คไม่ได้ข้างใน แล้วผมได้เอากล่องโซนิกเนี่ยมาลองแทนปรากฏว่าฟิวไม่ขาด มีไฟโดดออกหัวเทียนได้ตามปกติ ก็สรุปได้เลยว่ารถคันเนี้ย กล่อง CDI เดิมติดรถเนี่ยพังครับ นะก็ต้องซื้อกล่อง CDI เนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ เพราะนั้นท่านที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อยู่นะครับท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าการที่จะเอาคำตอบคือท่านต้องไปตรวจสอบและพิสูจน์นะครับ ไม่ใช่ท่านมาถามผมเพื่อเอาคำตอบ เอารถมาให้ผมซ่อมผมก็ต้องมานั่งไล่หาไล่หา ผมไม่มีอะไรตรงรุ่นมาทดสอบผมจะต้องใช้วิธีประยุกต์นะครับ apply ดัดแปลงเอา ตอนนี้ผมพิสูจน์และยืนยันได้ 100% เลยว่ากล่อง CDI ติดรถเนี่ยเสีย 100% เพราะฉะนั้นในกรณีเนี่ยเราไปซื้อกล่อง CDI กล่องเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่นะครับด้วยความสบายใจเลยครับเพราะมันเสียจริงๆครับ นะฟิวก็ไม่ขาดไฟก็ออกหัวเทียน ส่วนกล่องที่ท่านซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย จะเป็นกล่องแท้กล่องเทียมกล่องเทียบกล่องแท้เก่ากล่องแท้ใหม่ก็แล้วแต่นะครับ นั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะเวลาซ่อมรถมีปัญหาเนี่ยท่านต้องไล่ตรวจสอบก่อนนะครับไม่ใช่ถามอย่างเดียว ส่งที่ผมนี่ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า ระบบไฟฟ้าเรามองไม่เห็นตัวมันนะครับ เวลาเราจะไปตรวจสอบเนี่ยเราจะต้องเข้าใจหลักการทำงานหรือวงจรมันก่อน เดี๋ยวผมจะมีสอนทฤษฎีให้ว่าไอ้วงจรแบบ DC เนี่ยมันทำงานอย่างไร นั้นก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดติดตามผมไว้นะครับ นะจะนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้มานำเสนอให้ท่านนะให้ท่านเนี่ยนำไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษารถเอาไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ นั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ